ไอ้ก่อนที่ก่อน จะได้กับยุน
ช่วงนี้ลูกค้าซา
พอดีว่าจะมาแต่เช้ามันติดงานนิดนึง
เมื่อกี้เยอะไป
แทงกันครับเมื่อคืน แทงกันไป ที่หาดใหญ่ครับ
ถ้าที่เราก็ไปมีแล้วในบ้านอีกเลย
ครับผม
อร่อยไหม น้ำเอาน้ำเลย ก็น้ำไหม
พูดไหม
ปิดเสียงเลย
จุดเด่นของร้านเรา
กินแบบอร่อย
ไปหาทีม
อ๋อ
ไปเยี่ยมปลาต่อย
<laughs> ว่าจะมาแต่เช้าแล้วพอดีตา
นี่น้ำอะไรนะ
น้ำอ้อย
มา
เยี่ยม ขอตอนเรามีประชุมยังไงภาคใต้
ไม่มีครับอ๋อ
คุณเดี๋ยวเยี่ยมอยู่ไปออฟฟิศ บอกกลับมาทำงานแล้วเหรอ
<laughs>
แต่กูยังไม่ขึ้น
ไม่ได้ดิ
เปิดมือมาเยอะโอ้โหมันอย่างนี้
มา
ร้อยแสนร้อย
หมดยิ้มข้าวเร็วเลยขึ้น
ได้เลย เงยหน้ามา
กินเลยกินปกติเลยลูก
ธัญรัตน์เรียบร้อยครับผม
โอ้ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลย ตามธรรมชาติเลยครับ
พวกนี้หาดใหญ่ไล่แจ้งพี่นะ
ใช่ ยุงมันไม่ได้
มีพื้นที่
ครับ
นี่โผล่ม็อบนี่ไงไม่รู้มี
นี่กัน พี่ร้านต่อไปก็สื่อใช่ไหมครับพี่อะ
อ่ะ
ร้านต่อไปก็สื่อใช่ไหมอันนี้
มันต้นมาก็เจอมาค่ายพี่
ด้วยเหรอ
อัดด้วยเดี๋ยวรวมหมดเลย
เดี๋ยวไอ้อาก้ามันไปอัดรวมเองอ่ะ
<laughs> ครับพี่ครับร้านเปิดมาเป็นยังไงบ้างครับประวัติเป็นยังไงบ้างครับ
ประวัติดั้งเดิมอยู่กับย่านนท์
ครับผม
สมัยเด็กๆอยู่กับย่าแล้วมากับเตีย
ครับ ครับผม
แล้วมาเปิดเอง
นี่รุ่นที่สาม
รุ่นที่300 กว่าปีแล้ว
อืม
3 รุ่น100 กว่าปีแล้ว ขายตั้งแต่อายุ16
นี่
ปี
แล้วนี่ต่อไปจะเป็นรุ่นต่อไปรุ่นที่
รุ่นที่4ไม่รู้จะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม <laughs>
อนาคตข้างหน้ายังไม่รู้
ครับ แล้วของวัตถุดิบอะไรนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
วัตถุดิบบางส่วนก็ซื้อ
ครับผม
เส้นบะหมี่อะไรพวกนี้ต้องซื้อ
ครับผม
ไอ้ลูกชิ้นเนี่ยทำเองหมด
แล้วลูกชิ้นทำเองหมดทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเลยลูกชิ้น
แล้ว
ทำกับมือเห็นกันอยู่
อืม
ไม่ต้องใช้เครื่องของโบราณ
แล้ว อืม อันนี้เราเมนูที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
มีเต้าหู้ทอดยัดไส้ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อหมูลูกชิ้นเนื้อปลา และเอ็นหมู
อืม
แล้วก็มีนะหางหมูด้วย หนังหมู
แล้วอะไรขายดีสุดอะไรที่เป็นไฮไลท์ ที่นี่
อะไรตอนนี้ก็คือหมี่เหลืองหมี่เหลือง
มีเหลืองลูกค้า
หมี่เหลืองกับเส้นหมี่ขาวขายได้ทั้งนั้นแหละ
ถึงลูกค้าจะมา ตั้งแต่กี่โมงครับเปิดแต่กี่โมงครับ
7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ลูกค้าเต็มตลอด
เรื่อยๆเต็มมั่งไม่เต็มมั่งแล้วแต่เสาร์อาทิตย์จะขายดีหน่อย
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่เท่าไหร่เพราะหยุดวันพฤหัส
ครับอยาก
วันพฤหัสเป็นวันหยุด วันขัตฤกษ์จะขายวันพฤหัสนะ
แล้วเชิญชวน ลูกค้ายังไงเชิญชวนหน่อยครับ
เชิญชวนลูกค้า แวะมาสงขลาไม่ผิดหวังครับร้านโกแบนอยู่หน้าสมาคมแต้จิ๋ว
อืม
ขายราคากันเดียวกันหมดครับ ไม่ว่าต่างชาติหรือ
อืม คนใด
คนในประเทศ
โอเคโอเคครับ
ครับราคาเดียวกันหมด
ครับ
แล้วก็ มีที่เที่ยวเยอะที่ถ่ายรูปเยอะแถวนี้
ครับ
ใกล้ใกล้ร้านมันมีที่ถ่ายรูปเยอะเป็นย่านเมืองเก่า
ครับ
ของถนนนางงาม
ครับ
เยื้องๆกับสมาคมแต้จิ๋วศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
โอเคครับ
ถนนนางงาม ถนนไซบุรี มันอยู่จุดชมวิว แลนด์มาร์คของสงขลาอยู่ที่นี่หมด
ครับครับ โอเค โอเคครับ
ถามนะครับ
นี่จะมาสืบทอดรุ่นที่สี่ไหมครับหรือว่า
สืบทอดต่อครับสืบทอดต่อรุ่นที่สี่ครับ
เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
เมื่อก่อนทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ลาออกมาเพื่อจะมาสืบทอดกิจการของครอบครัวครับ
อืม คิดว่าเราจะขายต่อไปจน
ใช่ครับผม
มีรุ่นต่อไป
มีรุ่นต่อไปชัวร์
โอเคครับ
ครับ
เชิญชวนลูกค้าหน่อยครับ
ก็เชิญชวนลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ
ร้านนี้บ่อยไหมครับกินบ่อยไหมครับ
บ่อยเลยลูก
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่รสชาติอร่อยอร่อยมากตั้งแต่ ป้ากินตั้งแต่สมัย พ่อมารุ่นลูก
อืมนี่จะไปกินรุ่นหลานอีกแล้ว
นี่รุ่นหลานอีกแล้วอร่อยลูกถ้าไม่อร่อยโอ้ยบ้านอยู่ไกลถึงนู้นเนี่ยโลตัสขับมากินนี่คิดดูอ่ะ
โอ้ ตั้ง
คิดดู
ใจมากินเลยใช่ไหมครับ
ตั้งใจมากินลูกแฟนพันธุ์แท้ไม่แท้ดูเอาเอง
โอเค
เนี่ย
โอเคครับ
นะ เวลาลูกไปไหนมาไหนก็บอกอย่าลืมลูกซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวของโกแบนให้แม่นะที่อื่นป้าจะไม่กินไงจะกินของโกแบนตลอด
โอเคครับ
โอเค